ถ้าไม่รักเราจะมาคบทำไม
สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะนะครับ
หัวใจน้องนี้สะเทือนแล้วคนอื่นเข้ามาทำไม
ตอนนี้หมอลำก็ได้เริ่มแล้วครับ คนก็กำลังเข้ามานะครับ
ใจไว้กว่านี้ไหมชอบอกชอบใจมองได้ทุกวัน ใจฟังอยู่นั่นน้องชอบมองแล้วพวกเราดูว่า มองได้มันกะทิ้งน้ำตาแปลกจะดีที่นา ล่างลัง งง วู้ พอแล้วพอแล้ว สนใจแล้วแนวฉันก็เก่งสนใจแล้วแนวให้ก็เก่งว่าเราจนเอาซ้ำไปเจ้าบ่สนมีให้พอเราคนไม่ไหลคนมันสิจนคนลางอยู่โดดเธอเธอเสือละไว้ค่อยใจเปิดนางให้จะได้จะจ้องจ้องให้คนไปสนใจน้องนี้จะหาถ้าหากที่ไม่รักสายตามามองคนไทยไม่หายใจเลยน้อง ไม่รักอย่ามองแต่เดี๋ยวลองดม น้องคนนี้ที่ไปคุ้มกันไหมน้องคนนี้ที่ไปคุ้มกันไหมเพื่อนที่ไม่เสียเจ้าผู้เบาบ่ถึงคนรักหนึ่งสวยคิ้วไปปอนปอนสะอ่อนสะไลสำใช้บางไม้ใช่แต่แท้แม่มาสะก่อนปอนก็นั่นแต่ต้มที่แกใจใจใดขอบอกให้ให้เป็นข้ามองน้องมาสนสะไลสำใช้สิมาเยย
พี่น้องทั้ง ลาวกับมาครับมื้อนี้ มาแต่ไกล
สำใช้ สิมา เยย ขอบคุณค่ะ
ลาทาผมพนมน้องสภาแฟนทุกท้องที่ด้วยจิตใจยินดี บ่ได้มีนอทุกหอนขอพรแก้วให้สมผล พวงเส้นทะลื่นลน
แม่พูดแม่
นอลื่นลน ออกมาเบื่อแรงใจ
ป้าตำรวจขึ้นหลายครับพี่น้อง
อย่าได้มีความทุกข์ให้มันมีน้องเงินล้าน ให้นิทานในตอนต้นว่าสับสนให้เข้าเรื่อง แล้วจึงพาจอมเมืองทรงนครถิ่นกวางกวางเสือให้ดู นะ ยังมีแก้วคำนอพาดำเมียมีเมื่อไม่เสีย ปทุมเกสรเทวีมิงเมียนอเพียงสอน
ในตอนนี้พ่อแม่
<laughs>
ตัวฉันเป็นเมียเจ้านั่งติดตา
เริ่มเกือบอ่ะ ฮะ เริ่มเกือบ
ม
ลืมเกือบ
คนไทย สุขหัวใจ บ่ทุกข์หอนในตอนนี้สิบาน ลูกได้ออกจากบ้านไปหาเที่ยวพี่ชาย
บรรยากาศนะครับด้านหน้า
เพื่อสิมาปกครอ
คนก็กำลังเข้ามานะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มไปเมื่อกี้นี้
งสู่น้องบ่ลืมบ้าน
ข้างในกับคนก็เริ่ม
เวลา
หลายแล้วล่ะครับ
เจ้า บ่เป็นเพื่อนน้องฟัง
คนละ
และใจข้านี้น้อทางทางข้างข้างผู้นี้ อยู่จังได้ แดงละน้อ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยละนา
สมมาคารวะไว้ประชาไทยทุกๆท่าน ผู้เป็นเกียรติในงานฟังนิทานมือนีกับวีแต้มแต่งมา องค์สุทัศน์ผ่านฝ่าเนาแผ่นนครหลวงปทุมเกสรเมียหักอยู่เสวยเคียงทาง
ถวายบังคมเพคะ
ส่วนว่าสองกุมารเจ้าไก่เมืองไล่ประเทศเพื่อไปหารอบรู้วิชาสู่ต่อมาร เรามีนามอยู่แล้วว่าอุปเจ้าสุทัศน์ กษัตริย์ของเมืองรัตนา ส่วนนี้กับปทุมเกสรเป็นมเหสีคู่บุญบารมีของเฮา ส่วนลูกชายสองคนนั้นออกไปร่ำเรียนวิชาเพื่อกลับมาปกปักของเมือง
พี่น้องทางลาวก็มาครับ
ป่านนี้ก็คือสิสำเร็จแล้วดอกพระองค์นะพี่น่ะคิดฮอดลูกหลายหลายเด้อเนี่ยไป
ไปถามสัมผัสเพิ่นเบิ่งเนี่ยเอง
แม่ละเพคะ
เด้อ
สถานที่วันนี้นะครับผม
พระองค์ เพราะลูกทั้งสองของเรา
ตลาดคัดมูลริมน้ำมูลวารินชำราบอุบลราชธานีนะครับ
เป็นผู้มีชาวมีสติปัญญาดีๆ แต่ตอนนี้บ่รู้ว่าเป็นตายและดีจังได
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับหรือว่าสาวน้อยสองสาวน้อยเพชรแพงสองนะครับ
อามา ตอนนี้ลูกชายทั้งสองของเราอยู่กินจังใดกันล่ะ
ขอเดชะพระเจ้าข้าพระองค์ทั้งสองหม่อมฉันได้ยินชาวประชาสาวมาว่าพระโอรสทั้งสองนั้นเดินทางกลับมาถึงพระมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
เสด็จพี่
ขอถวายบังคมพระเจ้าข้าตอนนี้พระโอรสทั้งสองเดินทางมาถึงแล้วขอเข้าเฝ้าพระองค์พระเจ้าข้า
หยุดเสียใจ สะเดอน้อง น้ำตาน้อง ให้เศร้า ลัง ละอายเป็นห่วงเอวบาง
วัยรุ่นน่าจะมารอบดึกครับ
ยันขึ้นหลอนขึ้นสั่นยันเป็น
เพิ่นพากันอยู่พุ่นนะครับ
บาปพวงบ่เศร้า
อยู่ตลาดนี่ครับ
ละคนรูปหล่อเขาปากเว้า
ตลาดคนก็หลาย
วานเข้าใส่ดอกในหู ดูกันเพียงผิวเผิน เจ้าเปินเลยเอ้ย ให้เข้า ใกล้
สมบทบาทพระอภัยมณีคำขึ้นนี้มอบหมายหน้าที่กับคำแคนนัทภูมิ สมบทบาทศรีสุวรรณมอบหมายหน้าที่กับพระเอกหนุ่มคนเก่งเสียงเพลงดาวเหนือฮอตดี้ทวีศักดิ์
หยุดเถิดน้องหยุดเสียใจเถิดน้องน้ำตาน้องหยุดเถิดนะอย่ามัวซึมเศร้าคนละรูปหล่ออ่อนหวานชั่วครู่ชั่วคราวเธอใจเบา คนเอาทับเขารวดเร็วเกินไป เขาหลอกน้องหวานชื่นก็ย่อมฟังผล ให้ความหวังหน้ามนต์แยบยนไล่เธอตายใจ ใส่แหวนเงินทองพร้อมค่าดองเตรียมยกให้ เธอตายใจ ตอดกายให้เขาทันที จูจีแล้วจะลืมตัวตนไอ้ลืมบ้านลืมซองย้ำเขาหักน้องเขาองค์บ่เศร้าต้องสุดเฮาขอแอนย้ำสุขบ่เห็นเลยความถูกต่อไปไพ่ผุนเขาใจบุญเขาอาสาเลี้ยงเขาเพียงไม่ล้มเที่ยวเล่นสื่อมาสวนมือบ่คือขี่เกาหลัง เพื่อผิดพลาดพลังเห็นเธอนั่งตาเมื่อลอย สงสารเนื้อกลอยที่เศร้าเสียใจหยุดเถิดน้ำตาคิดว่ามีพี่อภัย เวลาไม่สายเริ่มต้นกันใหม่จอมฝัน ผู้ชายคนนั้นเขาเพียงลวงเล่นทำเธอเสียเส้นแล้วขึ้นไปไกลไม่หัน
อภิมหาสารตาครับผม
เขาคงไม่ใช่ผู้ชายหัวใจแท้จริงนงคลานหยุดเถิดจอมควันเสียใจน้องไม่ให้ลืม ยืนซึมเห็นอย่างน้อน้องคนของเจ้านั้นยังอยู่ถือว่าคู่สอนเด้อพังคนไปหน้ายาคะนิ่งเรื่องทุกสิ่งทั้งไอ้กระบอกถือ เรื่องทุกสิ่งทั้งไอ้กระบอกถือ มันบ่คือปลอบใจย้ำกรุงหัวใจไปสูง ให้เศร้า เออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ฝากพี่น้องส่งตอนงานก่อนรับที่ เสียงเป้งดาวเหนือ
โอ้ยนอนางนอนางมาถึงว่าน้องว่าน้องกินดองฟังไทยถึงว่าน้องกินดองฟังไทยไปทั้งไอ้ก็ได้สองหน้าทั้งมองแยกพี่น้องกระทงหน้าก็เธอไปน้ำทางเป็นเลยที่ลายทั้งตัวไอ้ก็ยืนซ้อมเจ้าบ่าวทั้งตัวไอ้ก็ยืนซ้อมเจ้าบ่าวเสียงของเงาก็เอินเขานั่นแม่มาย้ำเมื่อเศร้าท่านแม่เธอถูกประเพณีไทยมงจะมาย้ำยังนั้นเวทีเกียรติเสือคนตตีมือมาบ้านแม่ นา หมดทางหมดสิ่งทุกอย่าง ได้เปิดหน้าต่างจ้องดูแสง ไฟตอนนั้นผู้คนงาม อยากเป็นแม่ไม้ โซลา เซอร์
ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ
มีชุดวิวาของชายอยากเป็นแม่ไม้